อร่อยมาก
อร่อยมากทุกคน
ก๋วยเตี๋ยวเรือในวันสงกรานต์
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวในวันสงกรานต์นะคะทุกคน ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ มากินกันเลยค่ะ
มันคือก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยเตี๋ยวเรือทุกคนก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ เขาเอาลูกชิ้นให้ด้วย
เป็นลูกชิ้นตัวกับตัวจิ้วๆนะทุกคนตัวกระปิ๊กเดียว
อร่อยนะทุกคน แค่ได้กลิ่นก็อร่อยละ
มันต้องเอาน้ำขึ้นมาแบบนี้มันจะได้แซ่บๆอืม ซื้อเอาซื้ออะไรนะแคบหมูมาด้วยนะคะทุกคนถุงละสิบบาทค่ะ
วันสงกรานต์เราไม่ได้ไปไหนหรอก ผ่านมาเห็นเขากินก๋วยเตี๋ยวก็เลยไปซื้อกับเขา
ได้อยู่ไหมอร่อยไหม
อืมทำไมมันไม่ค่อยเผ็ดเลย ขอเติมพริกได้ไหม
ได้ครึ่งหนึ่งนะคนละครึ่ง
อืมขอรับครึ่งนะ
ได้อยู่นะคะทุกคนเนื้อนุ่มอยู่ค่ะ
อร่อย
ผักนี่ให้เป็นตอนเลยขอโทษขอโทษหนูว่าชอบกินเส้นใหญ่แต่น้องอ่ะชอบกินเส้นเล็กแต่วันนี้น้องอ่ะ
ไม่ค่ะปกติก็กินเส้นใหญ่ได้นะ
กินอยู่เหรอ
กินอยู่
แต่เห็นไม่ค่อยสั่งกินไง
แต่มันคีบยากไง
อืมอืม
อร่อยมาก
อร่อยมากทุกคน
ก๋วยเตี๋ยวเรือในวันสงกรานต์
มากินด้วยกันนะคะ
ในห้องเช่าเล็กๆอร่อยมาก
เมื่อกี้เดินไปซื้อของผ่านเห็นร้านนี้พอดีเลยค่ะทุกคนแล้วก็โดนสาดน้ำด้วยวันนี้นิดนึง
คำนี้นะคะ ยั่วๆโอ้ยได้ร้อนเลยวิธีทำให้เราไม่อ้วน คือเราต้องใส่พริกเยอะๆ เราจะได้กินได้แค่นิดเดียว
อืมอ้วนเหมือนเดิมกินหมดเหมือนเดิมคนชอบพริกอ่ะ
เธอลองกินฝันฉันเสียเลย
อืม
นี่ค่ะแคบหมู
แคบหมูอ่ะมันยังบอกแคบหมูเนาะ ไม่ใช่แคบเนาะ
อร่อยมากโอ้จะโดนหน้าฉันมันจะโดนหน้าฉัน
อืม อร่อย ขอโทษค่ะ อันนี้อร่อยมากทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะ
แคบหมู
แคบหมูอร่อยมากนะคะ
ยั่วๆค่ะทุกคน
ให้เป็นตอนแบบนี้เลยค่ะ แต่สิบบาทได้แค่สี่ชิ้นนะคะ เส้นเขานุ่มมากเธอ
ปกติเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ กินได้ทุกวัน
อร่อยมากทุกคน คือปกติคนเนี้ยคือแบบกินไม่ค่อยปรุงนะ เพราะว่าถ้าชิมน้ำแล้วมันอร่อยคือไม่ปรุงเลย เป็นปกติเป็นเหมือนเป็นนิสัยไปแล้วอะ แต่คนอื่นนี่ไม่ได้ ถึงอร่อยก็ต้องปรุงให้มันมีสีสัน แต่หนูแบบ
ปกติคนนี้ต้องเพิ่มพริกตลอด ไม่งั้นกินไม่ได้ค่ะไม่อร่อย วันสงกรานต์นี้ ขี่มอไซค์ตามหาน้ำตั้งแต่เช้าแต่ไม่เจอเลย โอ้ เข้าตา พริกเข้าตา ขอผ้าหน่อย เออผ้าขี้ริ้วไม่เอา
มันมีความเผ็ดอยู่แล้วนะคะทุกคน แต่มันก็ถามว่าถ้าคนกินเผ็ดมากก็คง อาจจะไม่ชอบขนาดนั้น ต้องใส่พริกเพิ่ม แต่สำหรับหนูคือพอดีเป๊ะ
เกิดมาเตี้ยกินไม่ถนัด
ชันนายว่าสูงๆนะ
แน่นอนอยู่แล้ว อร่อยมาก
คำสุดท้ายค่ะทุกคน
แป๊บนึง คำสุดเออเจอนี่แบบ คำสุดท้ายค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็พอกันแค่นี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะคะทุกคน
กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย